สวัสดีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีเนาะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่กทมเขาก็จะเปิด นะคะเขาเปิดแล้วสิเขาจะเปิด รับสมัครนักวิชาการเกษตร แล้วก็ เจ้าพนักงานการเกษตรนะคะ ซึ่งเจ้าพนักงานการเกษตรนะคะ ปฏิบัติงานเนี่ยจำนวนถึง 15 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ นักวิชาการเกษตร นะคะ ปฏิบัติการถึง 7 ตำแหน่งนะคะ อันนี้นะคะครูแดงจะเปิดติวนะคะ คือครูแดงจะอัดคลิปสั้นๆนะคะ ให้พวกเธอเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนที่ของครูแดงเนี่ยนะคะ สะสมความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีอีกวันหนึ่งครูแดงจะติวสรุปให้ 1 วัน ซึ่งจะนัดวันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเอกสารนี้นะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลด ไปดูได้ สามารถที่จะปริ้นดาวน์โหลดไปดูได้นะคะ อันนี้นะคะถ้าเป็นนักวิชาการเกษตรนะคะครูแดงขอนะคะ อยู่ในคอร์สที่ 790 บาทนะคะ 790 บาทสำหรับนักวิชาการเกษตรนะคะ คุณจะดูคลิป นะคะ ได้ตลอดนะคะ แล้วก็มีการ นะคะ มีการติวให้อีกนะคะ 1 วันในการสรุปนะคะ ส่วนเจ้าพนักงาน เกษตรนะคะ อยู่ที่ 590 บาทนะคะ อยู่ที่ 590 บาทนะคะ เอกสารสามารถดาวน์โหลดได้ในกลุ่มเลยนะ แล้วก็คือ อยากจะให้ทุกคนน่ะ ครูแดงจะเน้นเรื่องของการ short note ด้วยบางคน short note ไม่เป็นด้วยนะคะ ว่าสรุปเวลาที่เราเรียนแล้วเนี่ย เราควรจะสรุปเป็นความเข้าใจของเราเนี่ยสรุปยังไง แล้วก็เวลาที่เราอ่านไปแล้วเนี่ยเราจะตั้งคำถามยังไง เพื่อที่เราจะจำเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราอ่านได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จะเน้นซึ่งมันไม่ใช่แค่ เป็นแค่ข้อสอบบางคนน่ะ คือแบบ ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าอ่านไปแล้วคุณต้องสรุปยังไงเงี้ยครูแดงก็จะเน้นให้ตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ มาดูต่อ นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าอ๋อเดี๋ยว เรามาดูว่าคือ เรามาดูว่า แนวข้อสอบของ นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการกับ เจ้าพนักงาน เกษตรปฏิบัติ ขอโทษทีค่ะเราจะมาดูว่านักวิชาการเกษตรปฏิบัติการนะคะซึ่งใช้วุฒิป.ตรีเงินเดือน 15,000 นะคะกับ เจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงาน ใช้วุฒิปวสในการสมัครเงินเดือน 11,000 บาทนะคะ มันก็ ในข้อสอบที่ดูแล้วเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะ อย่างเช่นเนี่ยอันที่1พฤกษศาสตร์ใช่ไหม อันที่2คือการ เจ้าพนักงานเกษตรปฏิบัติการมีการปลูกการดูแลการรักษาการตัดแต่งกิ่งมันก็อยู่ตรงนี้ข้อ3อันนี้สลับข้อกันนี้เฉยๆนะคะ ข้อ2อันนี้ อยู่ข้อ3ปฏิบัติการอยู่ข้อ3นะคะส่วนปฏิบัติงานอยู่ข้อ2แค่นั้นเอง การจัดแต่งภูมิทัศน์ มีไหม ของ การจัดแต่งภูมิตกแต่งปรับปรุงสภาพแวดล้อม นักวิชาการเกษตรมีไหม ก็มีอีกนะอยู่ข้อ10ส่วนอันนี้อยู่ข้อ4เศรษฐกิจพอเพียงก็มีเนี่ยเห็นไหมมีเหมือนกัน เศรษฐกิจการเกษตรพัฒนาธุรกิจการเกษตรอันนี้ก็มีเหมือนกันเห็นปะ เครื่องจักรกลอุปกรณ์ทางการเกษตร อันนี้ก็มีเทคโนโลยีก็ใช่นะคะ ข้อสอบถ้าเป็น เนื้อหลักเมนของมันเนี่ยจะเหมือนกันนะคะจะเหมือนกันเลยแต่ว่า เจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงานข้อสอบอาจจะง่ายกว่านะคะ แล้วก็ถ้าไทยถามครูแดงว่าครูคะหนูว่าจบป.ตรี หนูจะสมัครอันไหนดีอะไรเงี้ยอันนี้ไม่สามารถที่จะให้คำแนะนำได้จริงๆเพราะว่าคุณควรจะรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง นะคะ เพราะว่าคือถ้าแบบถามเนี้ยคุณครูไม่รู้ว่า หนูมีความรู้ระดับไหนแล้วก็มีปัญหาทางการเงินอย่างไรเพราะว่าระดับปวสในเงินเดือนแค่ 11,000 กับระดับปริญญาตรี 15,000 ในชีวิตการใช้ชีวิตในกรุงเทพมันก็ค่อนข้างที่จะ ค่าครองชีพสูงว่างั้นเถอะนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำเพื่อที่จะลองงานอื่นที่ดีกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลองสนาม บางคนอาจจะยังไม่พร้อมที่จะสอบ นักวิชาการเกษตรเนี่ยก็ลองสนามนักเจ้าพนักงานปฏิบัติงานก่อนก็ได้นะคะ ก็อยากให้ เข้ามาดูแล้วก็ลงชื่อไว้ นะคะลงชื่อไว้ในเขียนว่าสนใจ inbox เดี๋ยวครูแดงจะ inbox เข้าไปให้รายละเอียด แล้วก็คือรับจำนวนจำกัดด้วยนะคะอันนี้รับจำนวนจำกัดเพราะว่า เราจะต้อง เข้าคอร์สติวออนไลน์กันตั้ง1วัน เพราะฉะนั้น มันอาจจะแบบห้องเต็มอะไรเงี้ย <laughs> ด้วยนะคะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับ คนที่สนใจเข้ามาดูค่ะ ขอบคุณค่ะ